ครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Saphir ครับแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็น Saphir Beauté Du Cuir นะครับซึ่งมันจะแปลว่าความสวยงามของหนังสัตว์นะครับซึ่งตัวเนี้ยสัญลักษณ์เด่นๆเลยก็จะคือตัวผึ้งนะครับและก็กระป๋องมี2สีคือสีน้ำเงินและ สีเหลืองนะครับซึ่ง ขั้นแรกทุกครั้งนะครับเราต้องทำความสะอาดซึ่งรองเท้าเนี่ยผมได้ทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือก็จะดูสะอาดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ดันทรงเข้าไปด้านใน แล้วหลังจากนั้นเราก็ปัดฝุ่นก่อนลงแว็กเหมือนเดิมครับเราก็จะมาเริ่มกันเหมือนเดิมครับ ถ้าเราทำความสะอาดเสร็จนะครับ มันก็จะออกมา สวยงามนะครับซึ่งพอทำความสะอาดแล้วเนี่ย ความเงาหรือความมันของหนังเนี่ยมันก็จะขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับกับการทำความสะอาดของเรานะครับ ครับผมก็จะมาเริ่มทีละข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ เหมือนเดิมครับรองพื้นครับ ปาด รองพื้นครับ รองเท้าคู่นี้นะครับก็จะเป็นฮาร์ฟนะครับ แล้วก็รองพื้น ทำการรองพื้นแล้วก็ปล่อยให้เซ็ตตัวเหมือนเดิมครับ เน้นส่วนไหนก็ รองพื้นส่วนนั้นค่อนข้างหนานะครับ แต่วันนี้เราจะมาสาธิตคร่าวๆนะครับแต่ว่าจะเน้นไปหนักที่หัวรองเท้านะครับ พอแว็กเริ่มเซ็ตตัวก็จะดู ฝืดๆนะครับ ข้างที่หนึ่งก็ เรียบร้อยครับ พอเราลงแว็กทั่วครับเราก็ พักไว้ครับ มา เริ่มอีกข้างครับทีนี้ เหมือนเดิมครับ จาก2 EP ก่อนที่ผมเคยได้แจ้งไปนะครับ เราจะลงพื้นก่อนครับ เน้นส่วนไหนก็ ลองพื้นส่วนนั้นหนาหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่เน้นเลยก็ อยู่ที่ความชอบครับ สูตรนี้ มันจะมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษนะครับยิ่งเรา วนยิ่งเราขัดเนี่ยกลิ่นหอมจากพืชนะครับก็จะค่อยๆซึมออกมานะครับทำให้เรา ขัดไปวนไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นนะครับ คล้ายๆพวก กลิ่นสมุนไพร พวกตะไคร่หอมหรือว่านอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กลิ่นประเภทไหนนะครับคือ ได้กลิ่นแล้วมันสดชื่นนะครับ ก็อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มันมีอากาศค่อนข้างร้อนครับ แต่ จะดีมากนะครับถ้าเราขัดในอุณหภูมิปกตินะครับ พอเรา วนเสร็จแล้วนะครับ ลงพื้นเสร็จแล้วครับ มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้ เซ็ตตัวไปนะครับสำหรับรองเท้า พอรองเท้าเซ็ตตัวครับเราก็ใช้แปรงขัดนะครับ เราก็จะเริ่มทีละข้างเหมือนเดิมครับ เห็นไหมว่า มันจะดูหนืดๆนะครับ ทีนี้เราก็ใช้แปรงนะครับซึ่ง บางประเภทเนี่ยต้องใช้แปรงขนม้าบางประเภทต้องใช้แปรงพลาสติกธรรมดานะครับคือ หนังบางตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ อยู่ที่ความชอบแต่ละคนด้วยนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ปัด ให้เงานะครับ เห็นไหมครับเงาแล้วครับ ยังแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คือ แว็กที่ดีมีประสิทธิภาพนะครับแล้วอยู่ได้นานนะครับ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของหนังนะครับบำรุง ป้องกันหนัง ที่เกิดจากการใช้งานครับให้ ดูใหม่เอี่ยมอยู่เสมอครับ หนึ่งข้างเสร็จแล้วนะครับ ดูครับข้างที่ ยังไม่ปัดนะครับกับข้างที่ปัดนะครับ ก็จะเงาต่างกันเล็กน้อยครับ แล้วก็จะปัดให้ครบทั้งสองข้างครับ คือเราแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะครับและใช้เวลาไม่นานครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยทำแบบปราณีตหรือ ไม่ปราณีตแค่นั้นเองครับ ผมก็จะค่อยๆทำให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าแว็กเราดีเนี่ย ยังไงก็เงาครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็ เสร็จขั้นตอนของการปัดเงารอบที่1นะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะมาเริ่มกระบวนการ ขัดเงา ด้วยน้ำนะครับ อุปกรณ์หลักก็มี น้ำนะครับแล้วก็สำลี ซึ่งสำลีเนี่ยแต่ละคนจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า บางคนก็ใช้ผ้าแต่สำหรับผมเนี่ยจะใช้เป็นสำลีนะครับ ก็จุ่มน้ำเหมือนเดิมครับ แล้วก็บิดออก ให้หมาดๆนะครับ สำหรับผมก็จะเป็นสูตรบีบน้ำนะครับสำลีบีบน้ำบางคนก็ใช้ผ้านะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนครับ คือ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ น้ำก็บีบ ให้ชุ่มนะครับ เราก็จะมาเริ่มทีละข้างเหมือนเดิมครับ ก็จะมีน้ำ แล้วก็แว็กของเรานะครับ เราจะมาเริ่มกันทีละข้างครับ น้ำยังเยอะครับ บีบออกอีก เริ่มกันเลยนะครับก็แตะบางๆเหมือนเดิมครับแตะบางๆ แล้วก็ทำการวนในส่วนที่เราต้องการนะครับ เราจะค่อยๆทำไปนะครับ ไม่รีบครับ พอรู้สึกว่า นี่ก็แตะอีกรอบครับ รอบที่สอง เราไม่ต้องแตะน้ำอีกนะครับเพราะว่าในสำลีเนี่ยมีความ ชุ่มชื่นอยู่แล้วครับ เราก็แค่วนไป เรื่อยๆครับ คือเพื่อนๆจะเอาแบบ เงากระจกหรือ เงา ธรรมดา ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่าการทำเงากระจกเนี่ย เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าแว็กเราดีครับแป๊บเดียวครับ ก็สร้างความเงาในระดับที่แว็กยี่ห้ออื่นเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ นี่ก็เงาแล้วครับ แตะอีกรอบครับรอบที่3 น้ำเริ่มแห้งนะครับ มันก็จะ เริ่มทำให้เห็นความเงามากยิ่งขึ้นครับ สำหรับข้างนี้เรา ได้ที่นะครับ แต่เราจะพักไว้สักครู่นะครับ ซึ่งถ้าดูความแตกต่างตอนนี้นะครับ อาจจะมองลำบากนิดนึง แต่เราจะพักให้ แว็กเซ็ตตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำอีกข้างครับ ทำเหมือนกันครับ เมื่อกี้เราทำข้างนั้นไป3รอบนะครับ ส่วนในเรื่องของระยะเวลานี่แต่ละคนเนี่ยจะทำไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ บางคนทำช้า บางคนทำเร็ว บางคนวนแล้วทำไมเงาเร็วเงาช้า อยู่ที่คนด้วยนะครับ แล้วก็เทคนิคน้ำหนักมือนะครับ ว่าวางถูกไหม บางคนเนี่ยวางมือหนักเกินไป อาจจะทำให้ เงาช้านะครับ เพราะว่ามันเกิดแรงกดนะครับ พอกดลงไปเนี่ย มันจะทำให้ผ้าหรือสำลีของเราเนี่ยครับ เกิดรอยขูดนะครับ คล้ายๆรอยขนแมวอะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่สองครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ารองเท้าเงาขึ้นมาแล้วนะครับ คือผมจะไม่ทำด้านหลังนะครับ วันนี้ก็คือเน้นด้านหน้าเป็นหลักครับ ถ้าใครมีเวลาก็เก็บรายละเอียดให้ทั่วรองเท้าแล้วกันครับ แต่วันนี้ ผมทำประมาณนี้ครับ รองเท้าเนี่ย เกือบจะใหม่นะครับ เพราะว่า ผ่านการใช้งานมาประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับ ตอนที่มาหาผมเนี่ยก็ค่อนข้างโทรมเลยครับ เนื่องจากน้องใส่ฝึก นะครับ เงาแล้วครับ ครั้งที่3เรียบร้อยครับสำหรับทั้ง3ครั้งนะครับ เท่ากันครับ ซึ่งอาจจะมองค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ต่างจากเดิมพอสมควรเนี่ยคือด้านหลังนะครับ ยังไม่ได้ขัดครับ แต่นี่คือด้านหน้านะครับ ทั้งหมด3ครั้งนะครับ ทีนี้เราจะมาทำอีกประมาณ2ครั้งนะครับ เราก็จะพัก1ข้างไว้ แล้วเรา ก็จะกลับด้านสำลีครับ เพราะว่า เริ่มเสื่อมแล้ว แล้วก็เปลี่ยนข้างครับ ความชุ่มชื้นจะมีอยู่ในฝั่งนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ หมักน้ำไว้ครับ บีบน้ำออกนิดนึง ครั้งสุดท้ายครับ หลายคนบอกไหนบอกว่าทำไม่นานนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าเราจะใช้เวลาแค่ไหนนะครับ ถ้าเน้นเฉพาะแค่หัวรองเท้าเนี่ยมันก็จะแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่า ผมค่อนข้างเน้นรอบรองเท้านะครับ อย่างน้อยเนี่ยขอให้รองเท้าเนี่ยต้องสะอาดดูดีทั้งหมดนะครับ บางคน รองเท้าเนี่ยเงาแต่หัวนะครับ แต่ว่าส้นรองเท้าหรือรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำความสะอาดไม่ขัดเลยนะครับ มัน เห็นแล้วตะหงิดตะหงิดนะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าทำแล้วก็ทำให้มันดีครับ ก็ทำให้มันดีไปเลยดีกว่าครับ หนึ่งครับ แตะเบาๆอีกหนึ่งรอบ ยิ่งวนยิ่งได้กลิ่นนะครับ กลิ่นหอมของ แว็กนะครับ เผลอๆบางทีก็หยิบกระป๋องขึ้นมาดมเฉยๆเนี่ย ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ รองเท้าที่ขัดด้วยแว็ก Saphir กระป๋องน้ำเงินฝาเหลืองตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ ผ่านทางลิงก์ Facebook นะครับหรือ ติดต่อเข้ามาได้ที่ผมโดยตรงนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับ